ที่พัก เขาพลึงนะครับ ที่นี่ก็คือเนี่ยครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ดาบเหล็กน้ำพีนะครับที่นี่ ตอนนี้ขาล่องนะครับ ขาล่องขาขึ้นก็ดูพักได้นะครับตรงนี้ ตอนนั้นมาจาก ทางเหนือนะครับ น่าเข้าพักได้ ดูวิวนะครับ มันเป็นจุดชมวิวด้วยครับที่นี่ นานนะไม่ได้ลงมา ส่วนมากก็จะขับรถผ่านอย่างเดียวครับ เป็นจุดชมวิวอย่างสวยงามเลยครับ ที่นี่ก็จะมีร้านค้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ร้านค้าขาย
ชาตามมือตามเท้า
เครื่องดื่มขายกาแฟ
ไม่ใช่ทา
ขายข้าวขายอะไรนี่ครับ
ทาต่อเนื่องแล้วจะได้ทุเลาเบาบางจางหายไปบางคนมีอาชีพทำนา
ภูเขาก็สวยงามครับ
บางท่านเป็นกรรมกรยกของหนักบางทียกของหนักเกินกำลังทำให้ปวดตามร่างกายบางครั้งทำให้แขนชาขาชาไม่มีแรงเพราะกระดูกร่างกายของเราไม่เหมือนกันเด็กอายุมากขึ้นกระดูกยิ่งแข็งแรงผู้ใหญ่อายุมากขึ้นกระดูกยิ่งอ่อนลงทุกวันเด็กหกล้มกี่ครั้งไม่เป็นไรผู้ใหญ่ล้มครั้งเดียวบางทีกระดูกหักเลยก็มีเพราะฉะนั้นดูแลร่างกายของเราให้ดีถ้ามีอาการปวดเมื่อยขอเชิญมาทาน
ตรงนี้ก็เป็นที่พัก
ชาตามมือตามเท้า
ผู้โดยสารนะครับ
บางคนชามากๆกำไม่เข้าแบไม่ออกคนโบราณบอกว่าคนจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
สำหรับ จุดชมวิวเนาะ สวยงาม
จะเป็นข้างซ้ายผู้ชายจะเป็นข้างขวาหยิบจับของตกเมื่อไหร่ไม่รู้ตัวอัมพฤกษ์ยังช่วยตัวเองได้อัมพาตรักษาไม่หายแต่ถ้ารู้สึกชาต้องลุกขึ้นมานั่งนวด
ใน ห้องน้ำก็สะอาดนะครับเนี่ย
มันทรมานแต่บางคนจะเป็นกระดูกทับเส้นเส้นทับกระดูกจะปวดเอวลงมาที่ขาปวดแล้วชาปวดจะเป็นโรคเกาต์ปวดตามข้อตามหัวเข่าปวดมากๆนั่งก็โอยลุกก็โอยมันทรมานไม่ต้องเกรงใจนะครับมาทานกันได้
นี่ครับที่พักริมทางเขาพลึงครับ ยินดีต้อนรับ มีร้านกาแฟมีร้านอาหารมีร้านของฝากนะครับนี่ ขายข้าว ขายไก่ย่างขายทุกอย่างครับมีอาหารตามสั่งด้วยนะครับที่นี่ บรรยากาศโดยรวมก็โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้โอเคครับ